ครับ วันนี้มีเกมมาทดสอบสมาธิสติปัญญาครับ เกมง่ายๆกันสามารถเอาไปเล่นได้ในครัวเรือนครับวันนี้มันเป็นเกมในวงเหล้าม่วนๆครับ มาลุงโตที่เฮ็ดให้เบิ่งนี่ครับ มีมีไม้ไม้เป็นรูปบ้านนี่ครับ คือให้จับได้จับได้สองไม้เปลี่ยนจากรูปบ้าน ให้เป็นจังหวัด ให้จับได้คนละสองไม้ครับเนี่ยเอาลองมึงชายอ้วนลองคนแรกให้จับได้สองไม้ครับ เปลี่ยนจากรูปบ้านให้เป็นจังหวัด เกมง่ายๆครับคลายเครียด
มันจะทำยังไง
เบาสมองวิวสบายสบายอ่ะเอาลองเบิ่งลองเบิ่งให้จับได้สองไม้
จับออกคือเอาไปต่อได้ก็ได้เนาะ
อ่า แล้วแต่ครับ แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดอ่ะจับได้อีกไม้หนึ่งสองไม้นี่จังหวัดหยังนี่
บ่รู้เฮ็ดบ่เป็น
ไม่รู้บ่ถูกครับเอาใหม่เอาใหม่นี่เอาคุณผู้หญิง ให้จับได้สองไม้คลายเครียด ใครทำได้เอาไปเลยหนึ่งร้อยบาทอืมหนึ่งไม้จับบอกแล้วตรงให้หัวมันเป็นจังหวัดนี้อย่างนี้ง่ายๆครับง่ายๆเบาสมองสนุกสนุกเล่นคลายเครียดกันในครัวเรือนนี่นี่นะที่เป็นจังหวัดใหม่ล่าสุดของประเทศไทย <laughs> จังหวัดยังครับนี่
ความ
โอเคบ่ถือครับบ่ถือบ่ผ่านทำไมเจ็บจอยร่องบ่เอาเจ็บจอยร่องเจ็บจอยร่องสองไม้เอาให้จับได้สองไม้ได้ลูกนะเจ็บจอยเอาเดี๋ยวที่เฉลยเดี๋ยวลุงโตที่เฉลยเอาเจ็บจอยจับได้สองไม้ที่จังไดปั๊บอันนี้นี่คือความสามารถของเด็กน้อยเนาะเพื่อนที่จับเป็นจังหวัดใดบ้างนี่เอาโอ้นี่น่าที่เป็นจังหวัดที่แปดสิบแปดมาสุดยอดครับไม่ถูกครับไม่ถูกโอเคมาบาดนี้มาเบิ่งกันลุงโตสิเฉลยเบิ่งนะครับเด้อจับได้สองไม้ไม้ที่หนึ่งไว้นี่ไม้ที่หนึ่งเอาไว้อย่างนี้อันนี้คือหยังครับ
ร้อยเอ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งร้อยเอ็ดครับผมง่ายๆคลายเครียดเบาสมองขอบคุณหลายครับผม <laughs> ที่รับชมครับผมสวัสดีครับ